ปนเลยไว้เห็นจังซี่กับ ที่ไปเป็นสสเด้อนาคตข่อย ไอ้วอสีชมพู
พบศัตรูแล้ว skill cooldown อยู่
แตก ลงไม้ข้างบ้านนะน้องโมลิกแหละ
ไปตรงนั้น
ปืนข่อยคือส่งมาแห้งมาเป็นน้ำ บักได้บ้านน้ำไอ้แตกไปวะ บนบ้านดาวแล้วว่าบักไก่ยิงไอ้วะ
พบศัตรูแล้ว
บัก300ยิงไอ้นะแต่บักบ้านฟ้าดีดาวแล้วบัก300ยิงไอ้บักป้าย300นะกิจ บนบ้านดาวแล้วบนบ้านดาวแล้วหน้าตกกิจ แต่ว่าบักป้าย300นะฝั่งป้าย300
มันอยู่บนป้ายหรือเปล่า
150ก็มี
มันอยู่บนป้ายหรือเปล่า
บ่รู้ว่ะ แม่นบ่กิจตัว
มันอยู่บนป้ายแล้วบนป้ายบนป้าย ว่าใช่แล้ว
ไอ้ตายอีกแล้ว มันอยู่ไหนวะไอ้ก็ไม่เห็นวะเดี๋ยวนะ กูไอ้ตายอีกแล้วสูแม่มึงเอ้ย
พบศัตรูแล้ว
ไอ้ลงเอาศพก็ไว้ว่าจะเอาศพมาสั่น กิดเอาตั้งไอ้วอลตรงศพให้พี่หน่อยกิด
อยู่บนป้ายเลย
ศพเก้าไอ้นะตั้ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มองเคลื่อนตัวหนึ่งนะตั้งฟังป้ายมันนะ แต่มันอยู่เทิ
ป้ายอยู่ข้างบน
งป้ายบ่กูลงเอาบักป้ายก่อนนะว่าเดี๋ยว
อยู่บนป้าย
บ่มีนะ บักงัวเอ้ยยิงกูคักแท้บักผีปอบมึงตีเพียนยิงแมงคักกระดอกกระเดียว่ากูตายแปดเทื่อย้อนมึงละบักฮามไงวะ บักปอบนี่ แม่มึงเอ้ยเหยียบร้อย มันอยู่นี่มันหลีอยู่หลืบนี่ บุญเนี้ยมหาอยู่บ่พอจากเทีย เจ้าบ่ค้านเว้าติบ่ครับคันได้เว้ามันมวนมีหมูฟังอ่ะนะคันมีคนฟังผมก็เว้าไปเด้อ
ด้านหนึ่ง หลังอีกตัวนะ
อยู่เต้นอยู่เต้นเก็บเต้นอยู่ตรงเต้นกิด
ได้ เป็นดาวเป็นดาว
มา
สู้ๆนะ
พบศัตรูแล้ว
มันขึ้นมาไปมันขึ้นมาไปมันขึ้นมาไป เขาวงกันเขาวงกันนะ
ไอ้วัวเหลือง
พบศัตรูแล้ว
มีรถมาหา
ตายตกรถตาย แต่ว่าการเรียนเพื่อนบ่ค่อยสอนเพื่อนสอนแต่แบบ ทั้งไหนล่ะ
Unstoppable!
ขันเฮาบ่ได้ไปเรียนแบบเกี่ยวกับธุรกิจอีหลีเขาจิบ่สอนเลยเนาะ สวยแซ่บเลย Yes sir. This is how yes it from yes it from.